ทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน บ้านหนองแวง หมู่ที่ 5 ตำบลไชยวาน อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานี บ้านหนองแวง หมู่ที่ 5 ตำบลไชยวาน อำเภอไชยวาน เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งได้ดำเนินการปลูกผักสวนครัว รั้วกินได้ และถนนกินได้มาอย่างต่อเนื่อง มีการปลูกผักผลไม้ไว้หน้าบ้าน ไว้ทานเองและแบ่งปัน ทำให้เกิดความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รักใคร่สามัคคีกันในหมู่บ้าน บ้านหนองแวง หมู่ที่ 5 ตำบลไชยวาน ได้ขับเคลื่อนการดำเนินงาน หนึ่งหมู่บ้าน หนึ่งทางนี้มีผล ผู้คนรักกัน เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารให้กับครัวเรือน และให้หมู่บ้านเป็นคลังอาหารของชาวบ้าน